อ่ะ มาครับ วันนี้เราพูดเรื่องของ Django SyncIO กับ AsyncIO เนาะจริงๆ ตอนแรกว่าจะทำเป็นกราฟิกสวยงามนู่นนี่นั่นนะ มียูนิคอร์นวิ่งออกมาทะลุหน้าจอออกมานะครับ แต่ว่ามันทำได้แค่ในฝันนะ จริงๆแล้วไม่มีเวลานะครับ ก็ก็เลยเอาแบบพูดๆไปก่อนแล้วก็ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะเนาะไม่งั้นก็ไม่งั้นก็คือไม่ได้ทำแน่ๆนะครับ เพราะว่าชีวิตมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน วันนี้เราเรามาดูกันเรื่องของ SyncIO กับ AsyncIO นะครับ จริงๆไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น Django ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอยากให้มันจับต้องได้นิดนึงนะครับอ่าซึ่งถ้าเป็นเราพูดกันถึง SyncIO หรือว่าบางทีเราก็เรียกมันว่า Blocking ไอ โอ นะครับอ่าก็คือ Django ทั่วไปนั่นแหละที่เราใช้งานกันนะครับอ่า <coughs> pathway ของ request มันก็เริ่มมาจากมี client ส่ง request เข้ามาถูกไหมครับ ตัว framework ไอตัวกรอบตรงนี้ก็คือ framework ของของตัว Django นะครับ มันก็จะส่ง request ผ่านต่อเข้ามาในใน router นะครับ จริงๆอ่ะมันจะต้องส่งผ่านสิ่งที่เรียกว่า WSGI ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง WSGI ในในคลิปถัดๆไปนะครับจะมี WSGI กับ ASGI นะครับ WSGI ไม่ใช่เหล้านะ W S G I นะครับ เราอ่านว่า WSGI นะครับ ส่วน ASCII ก็ไม่ใช่ภาษาโปรแกรมนะครับ A S C I Async uh, something something gateway interface นะครับ uh, request ส่งเข้ามาผ่าน router router ก็จะเลือก view ที่ correspond กับตัวตัว request ตัวนั้น ถูกไหมครับ แล้วก็ไป process ผ่าน middleware ผ่าน uh, authentication อะไรก็ว่าไป สุดท้ายไป database หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ view ก็จะส่ง answer ส่งคำตอบ ส่ง response วิ่งกลับมาหานะครับ แล้วก็ส่งกลับไปที่ client นะครับ อันนี้คือ SyncIO ธรรมดาเลย หมายถึงว่าเป็นเป็นการทำงานปกติที่มันมีมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วครับ มีมาตั้งแต่สมัยนู่นเลยสมัยก่อนอจุดเริ่มต้นของของอตัวเว็บเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของตัวเว็บเนี่ยขอเล่านิดหนึ่งนะครับ ก็คือมันเริ่มมาจากมันเริ่มมาจากการ access ไฟล์ข้ามเครื่องเท่านั้นเองนะครับตัว เอช ที ที พี เนี่ยมันก็เอาไว้ access ตัว text ข้ามเครื่องแค่นั้นเอง สมมุติว่าผมเอา text file ไปวางไว้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะเข้าไปอ่านมันสมัยก่อนนะครับ ก็ออกแบบโปรโตคอลมาตัวหนึ่งชื่อ เอช ที ที พี แล้วก็บอกว่าเครื่องนี้ชื่ออะไร สมมุติว่าเครื่องนั้นชื่ออ่าอ่าเครื่องในห้องครัวครับ ผมก็จะเขียนว่า http colon slash slash ในห้องครัว slash แล้วก็ตามด้วย path ของชื่อไฟล์ สมมุติว่าไฟล์นั้นเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็น desktop slash ค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า http colon slash slash ห้องครัว slash desktop slash ค่าไฟนะครับ ก็เป็นเป็นการ access ไฟล์ธรรมดานะครับ ซึ่งซึ่งไวมากนะครับ เป็น static file แล้วก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย มันคือการ access ไฟล์ที่อยู่บน I O โดยตรงนะครับต่อมาคนก็เริ่มใช้งานแล้วก็เออเอ้ย มันสะดวกดีนี่หว่านะครับ ถัดมาเขาก็เลย นอกจากว่าทำเป็นการ access ไฟล์ปกติแล้วเนี่ย มันมันยังมีปัญหาอยู่อีกนิดนึงคือบางไฟล์เราเราต้องการที่จะแก้ไขมันก่อนที่จะส่งคืนไปถูกไหมครับ ไม่งั้นไม่งั้นต้องมีไฟล์เป็นร้อยไฟล์เลยไฟล์ใบเสร็จค่าไฟหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามสมมตินะครับ เขาเลยสร้างตัวสคริปต์ขึ้นมานะครับ เริ่มมาจาก ซี จี ไอ นะครับ Common Gateway Interface ซี จี ไอ ตัวนี้ก็คืออไม่ใช่กราฟิกนะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์กราฟิก ซี จี ไอ Common Gateway Interface ตัวนี้เป็นเป็นยุคเริ่มต้นเป็นเรียกว่าเป็นเป็นยุคก่อนยุคไดโนเสาร์ของของระบบเว็บเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ Common Gateway Interface ตัวนี้ก็จะทำการ invoke หรือว่าเรียกคำสั่งหรือสคริปต์ที่เป็น executable file ในบนดิสก์เท่านั้นเองนะครับ ไอตัวสคริปต์นี้ก็จะถูกรันขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว request ที่เราเห็นเนี่ย มันก็จะถูกฝังลงไปบน environment variable นะครับของของสภาพแวดล้อม ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเป็น input ของฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนั่นเอง ไอตัวไฟล์ตัวนั้น ตัวไฟล์ที่เป็น ซี จี ไอ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันนะครับ แล้วมันก็ execute มันก็ run ทำงานของมันไป สุดท้ายส่ง response กลับมานะครับ แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆกลายเป็น พี เอช พี นะครับ พี เอช พี อ่า preprocessor ผมจำไม่ได้แล้วคำย่อมาจากอะไร เหมือนคำย่อมันเป็น loop เป็น recursive นะครับ อ่า มาเรื่อยมาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงอ่าตัว Python นะครับ framework ของ Python ซึ่งโดยหลักแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเป็นแบบเป็น core principle ที่มันแตกต่างเลยนะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือมันมันแค่ sophisticate ขึ้น มันมี pipeline ที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่หลักพื้นฐานมันเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น blocking I O ก็คือมี request ส่งเข้ามาทำงานอะไรบางอย่าง ไอ้คนรอคำตอบก็ยืนรออยู่ตรงนั้นอ่ะ ยืนรออยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ รอจนกว่ามันจะมีคำตอบส่งกลับไปนะครับ ถ้ามันไม่ตอบสักทีหนึ่งนะครับ นานเกินไปนะครับ เราก็จะเห็นสิ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เราเรียกมันว่า request time out นะครับ คุ้นๆไหม request time out นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า client หรือในที่นี้ก็คือ browser นะครับ หรือหรือแอปก็แล้วแต่ ส่ง request มาที่ server แล้วไอ้ server มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นานเหลือเกินนะครับ ตัว client ก็รอ คือคือ client จะเป็นพระเอกก็ได้นะครับ คือรอนานเท่าไหร่ฉันก็จะรอเธอนะครับ แต่โดยปกติแล้วโปรโตคอลเราจะออกแบบให้มีขีดจำกัดในการรอนะครับ ซึ่งอ่าก็แล้วแต่การดีไซน์นะครับ โดยโดยโดยทั่วไปเบราว์เซอร์ก็จะรอแบบเต็มที่ก็ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าเกินนี้สิ่งที่ client จะทำก็คือว่า เอ้ย นานนานไปไม่รอละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ส่ง อ่า return กลับไปที่ user บอกว่าไม่รอแหละนะครับ request time out นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ block blocking I O นะครับ ทีนี้มันมีปัญหายังไงล่ะ มันก็ดูอ่ามันดูน่าจะ work ดี ถูกไหมครับ มันมีปัญหาตรงที่พออินเทอร์เน็ตได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเนี่ย blocking I O มันมันไม่เพียงพอที่จะตอบสนอง request ที่เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่นะครับ สิ่งที่จะกลายเป็นอนาคตนะครับ ก็คือเราเราจะค้นพบว่าเวลาในการทำงานส่วนใหญ่ของไอ้ blocking I O เนี่ย มันคือการรออการประมวลผลของ I O ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เขาก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็ก็อย่ารอนะครับ ใช้สิ่งที่เรียกว่า Async I O ดีกว่านะครับ เราก็เลยเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่คือการดีไซน์ในแบบที่เรียกว่า Async I O หรือว่า non blocking I O นะครับไอตัว non blocking I O เนี่ย มันจะทำงานค่อนข้างแตกต่างกับตัวตัว blocking I O นะครับ ก็คือ request ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะมี event loop นะครับ ที่คอยที่คอยจัดคิว เหมือนเหมือนพูดง่ายๆมีคนจัดคิวหน้าร้านอ่ะครับ จัดคิวแล้วเสร็จแล้วก็เอาเอา ticket ให้ เอา ticket เอา ticket ส่งให้ให้คนที่รับ request บอกว่า เอ้ยรอก่อนนะ นายได้บัตรคิวที่หมายเลขหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ event loop ตัวนี้ก็จะ dispatch ส่งต่องานตัวนี้นะครับ ให้คนที่ทำงานหลังหลังบ้านตัว worker ทั้งหลายนะครับ มีจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับตัว worker ตัวนี้ก็จะไปไปทำงาน process นู่นนี่นั่นนะครับ พอทำงานเสร็จปุ๊บ อ่า อันนี้จริงๆ ผมลืมลูกศรย้อนกลับนะครับ จริงมันต้องมีลูกศรย้อนกลับด้วย อ่า ตัว worker ตัวนี้ก็จะส่ง notify กลับไปที่ตัว event loop ว่า เอ้ย งานหมายเลขหนึ่งเสร็จแล้วนะ นะครับ ตัว event loop ก็จะทำการ dispatch ตัวตัว event ตัวนี้กลับไปนะครับ ก็จะเห็นว่าความต่างของของของไอตัว async I O หรือว่า non blocking I O เนี่ยนะครับ ก็คือตัว client เนี่ย จริงๆแล้วตัว client เนี่ยก็ยังยังยังต้องรออยู่นะครับ แต่ว่าในในเชิงในเชิงในเชิง resource แล้วเนี่ยนะครับขีดจำกัดของมันเนี่ยมันจะมันจะมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าพูดนี้เปรียบเปรียบง่ายๆนะครับ เหมือน blocking I O เนี่ยเหมือนเราต่อท่อนะครับ เหมือนเราสร้างท่อส่ง request ขึ้นมานะครับ การส่งการจะส่ง request ครั้งหนึ่งก็ต้องสร้างท่อหนึ่งครั้ง แล้วเสร็จแล้วก็รอรอจนกว่าจะมีข้อมูลหรือมี response ส่งกลับนะครับ พอพอส่ง response กลับก็ทำลายท่อนั้นทิ้งถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น Async I O เนี่ยนะครับสร้างท่อขึ้นมาหนเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ท่อท่อเดิมนั่นแหละนะครับ ในการรับ request จาก client หลาย ๆ ตัวนะครับ หรือว่า client ตัวเดียวแต่ว่าส่งหลาย ๆ งานเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเป็นภาพคร่าว ๆ นะครับอ่า เราลองมาดูตัว benchmark มั่งดีกว่านะครับ benchmark ตัวนี้ผมเอามาจากเว็บ mtech power นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเป็นเว็บไซต์จัดอันดับจัด benchmark ของ framework ต่างๆนะครับ อันนี้ผมเทียบเฉพาะ framework ที่ใช้ภาษา Python นะครับ ด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ Django ที่เป็น framework นะครับ ก็จะก็จะเห็นว่า performance ที่ดีอันดับต้นๆเลยเนี่ยครับก็จะเป็นพวก ยู วี Uvicorn นะครับ หรือไม่ Sanic Starlette นะครับ ไอ โอ เอช ที ที พี อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็น Async IO หมดเลยนะครับ จะเห็นว่า speed ของมันเนี่ย performance ของมันเนี่ยเรียกได้ว่า double เลยนะครับ เทียบกับเทียบกับเทียบกับแบบเดิมๆที่เป็น blocking ไอ โอ นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าไล่ลงมาเราจะเห็นว่า Django ลงไปอยู่แถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ในโอกาสหน้านะครับ จะจะมาพูดถึงว่า เอ๊ะ แล้ว Django มันต่างกับ framework อื่นๆ ยังไงนะครับจริงๆแล้ว Django มันก็จะมีไอไอตัว ASGI ที่ที่ผมบอกนะไอไอ Django เวอร์ชันหลังๆเวอร์ชันสามจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมี ASGI ซึ่งก็น่าจะเพิ่ม speed ในการทำงานได้พอสมควรเลยนะครับ ก็จบจบแล้วครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าวัดกันจริงๆ ในเชิงในเชิง principle แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วการทำงานแบบ async เนี่ยมี overhead สูงกว่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันคือการสลับระหว่างงานเยอะแยะไปหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการสลับมันต้องมี overhead นะครับ แต่สิ่งที่ทำทำให้มันเกิดประสิทธิภาพได้มากก็เพราะว่าตัวตัว async เนี่ยมันมันวางอยู่บนหลักการที่ว่าเวลาที่เราใช้ในการรอคอย ไอ โอ เนี่ยจริงๆแล้วมันเยอะมากนะมันคือคือในมุมของมนุษย์เนี่ยมันมันไม่เยอะหรอกมันเป็นหลัก millisec เท่านั้นเอง แต่ว่าในมุมของคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเทียบเวลาในการประมวลผลด้วย ซี พี ยู กับเวลาที่เราคอย ไอ โอ มันตอบสนองเนี่ยมันมันค่อนข้างต่างกันหลายหลายหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าตัวนะครับเพราะนั้นมันก็เลยเราก็เลยจะเห็นว่าตัว performance ในการรับ request ของพวก async framework ทั้งหลายเนี่ยจะจะค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้เป็นจริงในทุกในทุกๆภาษานะครับ เกือบเกือบทุกภาษาเลยตัวอย่างเช่นถ้าเราไปดูพวก Java นะครับ ถ้าเป็น Java พวก เว็บ framework หรือว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์สมัยเก่าๆนะครับ มันก็จะรับ load ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอลองไปใช้พวก เอ็น ไอ โอ นะครับ หรือว่า New New ไอ โอ ตัวอย่าง framework อย่างเช่น Netty Framework อย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่า speed ในการทำงานหรือว่า performance ในการรับ load เนี่ย มันเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลนะครับ อ่ะนะฮะ คลิปนี้ก็เอาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปแห้งๆ พูดอย่างเดียวนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ บาย